ช่วงรอมฎอนการีม สนับสนุนโดยธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำตลอดเดือนรอมฎอนนะครับท่านผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่าทุกคนนั้นแน่นอนย่อมมีความผูกพันนะครับหรือทำธุรกรรมนะกับธนาคารกันอยู่เป็นประจำนะครับแต่รูปแบบอาจจะแตกต่างกันไปและธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นธนาคารหนึ่งนะครับที่ได้ให้บริการกับพี่น้องประชาชนคนทั่วไปในทุกศาสนานั่นเองแต่อาจจะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของดอกเบี้ยกับไม่มีดอกเบี้ยวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับกันถึงประเด็นต่างๆการทำงานของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านกรรมการและผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับคุณทวีลาภฤทธาภิรมย์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการ อย่างที่เกริ่นนำไปเมื่อสักครู่นะครับท่านได้เข้ามานะครับเป็นกรรมการและผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก่อนหน้านี้เป็นยังไงครับท่านได้ทำงานในสถาบันการเงินไหนมาก่อนหรือเปล่ายังไงครับ
ครับ ก็ต้องเรียนว่าผมทำงานอยู่ในแวดวงสถาบันการเงิน นะครับมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมา
ครับผม
นะครับก่อนหน้านี้ก็ทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงเทพ
อ๋อครับ
ครับแล้วก็เพิ่งมารับตำแหน่งเป็นกรรมการและผู้จัดการที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ
อ๋อครับผม มีความกังวลไหมครับเพราะว่าธนาคารอื่นๆที่ท่านผ่านมา อาจจะมีระบบดอกเบี้ยนะครับที่เข้ามาใช้นะฮะแต่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเราจะไม่ใช้ระบบดอกเบี้ยเลยนะฮะตรงนี้มีความกังวลไหมครับในการบริหารจัดการ
ต้องเรียกว่าไม่กังวลนะครับเพราะว่าการเงินอิสลามเนี่ยจริงๆก็ต้องถือว่าเป็นการเงินที่ได้มีการพัฒนามา
ครับผม อือฮึ อืม
แล้วในหลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการเติบโตที่ค่อนข้างดีโดยเฉพาะในต่างประเทศ
ครับ อืม ครับ
นะครับ แต่วัตถุประสงค์ของธนาคารอิสลามเราเนี่ย
อือฮึ
ก็ต้องบอกว่าเราถูกจัดตั้งขึ้นมา
ครับ
เพื่อให้บริการทางการเงินที่ถูกต้องตามหลักศาสนาคือหลักชารีอะห์
อืมครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นที่มาของธนาคารบริการต่างๆของธนาคารเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามหลักการนะครับเพื่อให้พี่น้องมุสลิมหรือผู้ใช้บริการของเราเนี่ยเกิดความมั่นใจ
อืม ครับ
แล้วก็สบายใจว่าบริการทางการเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินฝากไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ
ครับ อือฮึ
หรือบริการอื่นเนี่ยก็ถูกต้องตามหลักชารีอะห์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น โดยโครงสร้างของเราเองก็ต้องบอกว่าผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็เป็นพี่น้องมุสลิม
ครับ ครับ
นะครับแต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่พี่น้องมุสลิมนะครับ
ฮะ ครับ
ซึ่งอาจจะมีความประสงค์หรืออยากใช้บริการนะครับในผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารนำเสนอนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้กับเขาได้เช่นกันครับ
อือฮึ อืม ครับผมนั่นหมายถึงว่าจริงๆชื่อธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยแต่ไม่ได้หมายถึงว่ากลุ่มเป้าหมายที่ใช้ต้องเฉพาะเจาะจงพี่น้องมุสลิมไม่ใช่
ต้องเรียนว่าเรา
อือฮึ
ผลิตภัณฑ์และบริการของเราเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์และบริการที่ต้องถูกต้องตามหลักชริอะห์ก่อน
ครับ อือฮึ
นะครับ แต่ถ้าทำความเข้าใจหลักชริอะห์หรือผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารนำเสนอเนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่า อาจจะไม่ได้มีความแตกต่างมากนัก
อืม
นะครับจากสิ่งที่สถาบันเงินทั่วไปใช้
ทั่วไปครับ
ยกเว้นในเรื่องหลักการเรื่องดอกเบี้ย
อา
นะครับซึ่งจะเป็นโครงสร้างที่ต้องถูกต้องตามหลักการของศาสนาแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับผมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับดูรายการในขณะอยู่ในรอมฎอนเอ๊ะ ท่านทวีลาภนะครับมาใหม่นะไม่ใช่มุสลิมนะครับ แล้วอย่างนี้ในเรื่องหลักชาริอะห์เรามีผู้ หรือเรียกว่าผู้ที่ให้คำปรึกษาหรืออะไรยังไงไหมครับ
แน่นอนครับผมคิดว่าการทำหน้าที่เป็นผู้บริหาร
ครับ ครับผม
นะครับเราก็ต้องมี ความรู้ความเข้าใจในหลักการไอ้นั่นคงเป็นเงื่อนไขสำคัญ
อืม ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่โดยโครงสร้างการทำงานธนาคารเนี่ยเรามีคณะกรรมการ
อืม
เรามีกรรมการที่ปรึกษา
ครับ
นะครับซึ่งกรรมการที่ปรึกษาก็คือเป็นผู้นำทางด้านศาสนาและผู้มีความรู้ความเข้าใจนะครับท่านต่างๆเหล่านั้นก็จะเป็นผู้ช่วยให้ความเห็นช่วยคัดกรองช่วยดูแลให้ผลิตภัณฑ์และบริการของธนาคารเนี่ย
อ๋อครับ ครับ อืม ครับผม
เป็นไปตามหลักชริอะห์เพื่อให้เกิดความถูกต้องและก็เหมาะสมที่สุดครับ
ครับ ครับผมฮะท่านเข้ามานะครับในระยะแรกตอนนี้ผมเชื่อว่าอาจจะมีการพูดคุยกันบ้างในคณะกรรมการหรือแนวทางอย่างไรก็แล้วแต่วางแนวทางอย่างไรครับตอนนี้สำหรับในระยะต้นระยะกลางครับ
ก็ต้องเรียนว่าเราเป็นธนาคารที่เป็นรัฐวิสาหกิจอยู่ในขณะนี้นะครับในภาษาทางด้านการเงินเราก็เรียกว่าเราเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะครับ
ครับ อืมครับใช่ อืมครับ
การเป็นสถาบันเงินเฉพาะกิจก็หมายความว่าเรามีพันธกิจที่ต้องปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นพันธกิจที่1ก็คือการให้บริการผลิตภัณฑ์และบริการตามหลักชริอะห์
อืม ครับผม
เพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องมุสลิมนะครับหรือผู้ที่ประสงค์จะใช้ผลิตภัณฑ์ในลักษณะนี้นะครับนั่นเป็นพันธกิจสำคัญ
ครับ ครับ อือฮึ
นะครับ พันธกิจที่2ในฐานะที่เราเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจ เราก็มีหน้าที่จะสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลนะครับในการเข้าถึงบริการต่างๆนะครับและรวมทั้งในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการดูแล
ครับ อืม ครับ
พี่น้องประชาชนนะครับการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ของเราเอง
ครับ
แม้กระทั่งการให้การบริการสนับสนุนในหลายพื้นที่เช่นพื้นที่ภาคใต้
อือฮึ ครับ
นะครับก็เป็นพันธกิจที่2ที่เราต้องทำครับ
อืมครับผมท่านพูดถึงคำว่าพื้นที่ภาคใต้นั่นหมายถึงว่ามีเป้าหมายที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชนคนมุสลิมเป็นส่วนใหญ่ที่นั่น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
คือต้องบอกว่าโดยประวัติศาสตร์ธนาคารนะครับการเกิดขึ้นของธนาคารเนี่ยเรามีรากเหง้า
ครับ ครับ
มาจากพื้นที่ภาคใต้
อืมครับ
นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
อยู่อาศัย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความผูกพันระหว่างเรากับพื้นที่ภาคใต้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็น5จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราจะพูดถึงกันบ่อยๆในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นความเกี่ยวโยงทิศทางการให้ความสำคัญกับพื้นที่ภาคใต้
อืม ครับผม ครับผม ครับ อือฮึ ครับ
ก็น่าจะถือเป็นเรื่องหลักที่เราต้องให้ความสำคัญครับ
ครับผมฮะหลายท่านที่ผมเคยพูดคุยนะครับ ก็บอกว่าธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย อาจจะยังไม่พัฒนาหรืออาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันนะหรือยังไงไม่เหมือนกับธนาคารอื่นๆตรงนี้เป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าในเรื่องของการปรับตัวของทุกสถาบันการเงินนะครับเป็นเรื่องที่ทุกที่ต้องทำ
ครับผม อืม
นะครับแต่ระดับของการพัฒนาการปรับตัวมีมากน้อยเนี่ยก็เป็นเรื่องของความพร้อม
ครับ ครับ
เป็นเรื่องของความต้องการ
อืม
ของทางลูกค้าและก็ผู้ใช้บริการนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าทิศทางในการให้บริการ
ครับ อือฮึ
ในโดยการใช้เครื่องไม้เครื่องมือตามเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยผมคิดว่า
ครับผมฮะ ครับ
เราก็มีช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาเป็น
อืม
ATM
ครับ
นะครับขณะนี้เราก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาบริการทางช่องทางโมบายของเราอยู่ครับ
อ๋อครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยถือว่าถ้าหากว่ามีการพัฒนาเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมแล้วเนี่ยก็คงจะได้มีโอกาสนะครับได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงสุดท้ายนะฮะของ
ครับ
เดือน ที่อยู่ในเดือนรอมฎอนนะฮะท่านอยากจะฝากความห่วงใยกับสังคมยังไงครับเชิญฮะ
ผม คิดว่าเรากำลังเข้าสู่เทศกาลรอมฎอนนะครับในฐานะเป็นผู้บริหารของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ผมก็ถือโอกาสเป็นผู้แทนนะครับองค์กรในการ อวยพรนะครับให้กับพี่น้องมุสลิมเพราะการถือศีลอดก็ถือเป็นเทศกาลสำคัญของพี่น้องมุสลิมนะครับในการบำเพ็ญเพียร ในการดูแลในการทบทวนตัวเองรวมทั้งการบริจาคทานต่างๆนะครับก็ขออวยพรให้1เดือนที่จะเข้าสู่เทศกาลถือศีลอดเนี่ยเป็น1เดือนที่
อืม
ได้รับพรจากองค์อัลเลาะห์นะครับแล้วก็พี่น้องมุสลิมทุกท่านก็จะได้ประกอบศาสนกิจนะครับแล้วมีความผูกพันกับชุมชนทำกับครอบครัวต่างๆก็ให้เป็นไปตามความตั้งใจครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราได้พูดคุยกันนะครับแล้วก็ได้รับรู้การดำเนินงานนะครับของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าเวลาของในช่วงรอมฎอนการีมหมดนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านทวีลาภฤทธาภิรมย์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงของรอมฎอนการีมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ